สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS ลิซ่า blackpink ยิ้มไม่หุบ ดีใจสุดๆ หลังบลิงค์ให้ยาดมแพ็คใหญ่กลางคอนเสิร์ต โดนแซวโอ้โห ยาดมเยอะมาก การเดินทางทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกของ 4 ซุปตาสตาร์สาวระดับโลกอย่าง blackpink เตรียมปิดฉากการเดินทางอันยาวนาน 11 เดือน ตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา จัดแสดงคอนเสิร์ตกว่า 22 ประเทศ และมากกว่า 60 รอบ ด้วยคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Final in Seoul กรุงโซลเกาหลีใต้พร้อมเปิดรอบออนไลน์อีกด้วย ในปัจจุบันทั้ง 4 สาวกำลังเดินหน้าตามตารางทัวร์คอนเสิร์ตในรัฐต่างๆของสหรัฐอเมริกา เมื่อ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา แสดงคอนเสิร์ตที่ลาสเวกัสทำแฮชแท็ก Born Pink in Vegas ติดเทรนด์ทั่วโลก ภายในคอนเสิร์ตเต็มไปด้วยบรรยากาศสุดฮอต ร้อนแรงยิ่งกว่าแดด แทบจะไฟท่วมกันเลยทีเดียว ก่อนจะมีคลิปวิดีโอไวรัลของสาวลิซ่า blackpink หรือลลิสามโนบาล ที่แสดงอาการดีอกดีใจ ยิ้มกว้างบนเวทีในรอบ sound check หลังบลิงคนหนึ่งพยายามที่มอบของขวัญให้ลิซ่า ซึ่งของขวัญที่ทำให้สาวลิซ่าดีใจได้ขนาดนี้ ไม่ใช่ขนม กระเป๋า เครื่องประดับหรือเสื้อผ้า แต่เป็นยาดมสมุนไพรที่มีมาให้ถึง 1 แพ็คราว 12 ชิ้นเลยทีเดียว งานนี้เจ้าตัวเดินอวดเพื่อนๆในวงเพียบ ทำสาวโรซ่าแซวว่า โอ้โห ยาดมเยอะมาก ทั้งนี้เมื่อวันครบรอบการดีบิวต์ 7 ปีวง blackpink ลิซ่าได้ออกมาไลฟ์สดครั้งแรก พร้อมเผยเป็นภาษาไทยว่า ขอบคุณพี่บลิงค์ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจตลอด ช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตด้วย คือไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตาม ก็จะมีป้ายภาษาไทยอยู่ทุกประเทศ หนูรู้สึกว่าพอเห็นก็ชื่นใจ คือดีใจอยู่แล้วที่ได้เจอกับบลิงทุกๆประเทศ แต่บางทีตอนอยู่บนเวที Energy เรายังไม่มา แต่พอเห็นป้ายภาษาไทยทุกประเทศก็คือสู้ และไม่ว่าจะไปประเทศไทย บลิงทุกประเทศจะ enjoy มากๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ